คุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงของวันที่ 1 พฤศจิกายนแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมารอดูกันว่าวันนี้ตอน 8 โมงตรงเกมจะอัปเดตหรือเปล่านะครับทุกคนซึ่งตอนนี้มัน 8 โมงตรงแล้วแต่เกมยังไม่อัปเดตหมายความว่าไงหมายความว่าผมกำลังจะโดนบิดงั้นเหรอเพราะว่าในประกาศอีเวนต์ของ Forsaken อัปเดตใหม่ฮาโลวีนนะครับมันบอกว่าจะมาตอน 8 โมงของวันที่ 1 พฤศจิกายนก็คือเป็นณช่วงเวลาที่ผมกำลังถ่ายอยู่นะตอนนี้นั่นเองนะครับคนดูซึ่งตอนนี้เกมก็ยังไม่อัปเดตฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วทำไม Forsaken ผมจอมันเป็นงี้วะเนี่ยทำไมเกม bug อะภาพมัน bug หรือว่ายังไงหรือว่าเกมมันอัปเดตแล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้มันมาแล้วนี่หรือว่าไงฮะงงแต่ภาพเมื่อกี้มัน bug เฉยเลยเอ้าทำไมภาพ bug อะคืออะไรคือมันกำลังอัปเดตอยู่ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมรอสักครู่หนึ่งก่อนละกันเฮ้ยทุกคนครับ Forsaken อัปเดตแล้วปกเขาเปลี่ยนแล้วนะครับคนดูแล้วก็เขียนว่า G666 ด้วยว้าวอัปเดตแล้วอัปเดตแล้วแต่ผมสงสัยว่าทำไมถึงเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่นั้นมันยังไม่อัปเดตคนดูเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่มันไม่อัปเดตแสดงว่าผมต้องออกเข้าใหม่ไหมเนี่ยใช่ไหมใช่มันต้องออกเข้าใหม่แล้วคนดูปางั้นเดี๋ยวเรารีเซิร์ฟก่อนละกันเนาะเกมอัปเดตแล้วโว้ยตื่นเต้นเหลือเกินอะตอนนี้ต้องรีบเข้ามาดูแล้วเฮ้ยอัปเดตแล้วอัปเดตแล้วอัปเดตแล้วไหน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 อันนี้อัปเดตยังไม่อัปเดตอ๋อเจอเซิร์ฟเก่าเฉยเลยอะไรวะเนี่ย ชีวิตแกโดนทำร้ายเฮ้ยเดี๋ยวด้านแล้วทำไมรอบนี้มันเขียนใหม่มันเขียนว่า soon ทำไมมันเขียนว่า soon เมื่อกี้มันยังบอกว่าเปิดแล้วอยู่เลยแล้วทำไมเขียนว่า soon หมายความว่าไงคุณหมายความว่าไง dev Forsaken ที่คุณบอกว่าเร็วๆนี้จะมาแล้วไม่ใช่ว่ามันควรมาตอน8โมงตรงเหรอครับคุณผู้ชมทางบ้านเดี๋ยวเราเข้าเซิร์ฟ VIP กันนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟ V มันเพิ่งเปิดแน่ๆมันเพิ่ง reset มาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองเข้ามาดูเอ้ยนี่ไงมันเปลี่ยนแล้วหรือเปล่าอันนี้มันไม่คุ้นแล้วนี่ไงคุณดูเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วแต่ว่ามันเปลี่ยนในเซิร์ฟปกติ <laughs> มันเปลี่ยนในเซิร์ฟ V แทนอะดิเอ้ยดูดิโอ้โหมีอะไรเยอะแยะมากโอ้โหโคตรเยอะเยอะสุดๆเลยคนดูโอเคคืออันนี้มันเป็นในเซิร์ฟ V ไงประเด็นโอ้โหฮาโลวีนว้าวโคตรเท่คนดูดู map ดิแบบเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วก็มี Big Cheese ด้วยเอ้ย Big Cheese จาก map ลิฟก็มาเฮ้ยอย่างเท่แต่ว่าอ๋อมีเหรียญตาสกุลใหม่เหมือนเป็นฟักทองแล้วก็โอ้โห map สวยมากแถมมีอีเวนต์ด้วยคนดูมีอีเวนต์ที่เราต้องทำแต่ว่าเราค่อยว่ากันละกันนะครับผมว่าอีเวนต์ต้องทำอะไรเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวคลิปแรกที่ผมจะลงในวันนี้เดี๋ยวจะเป็น guest 666ก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมทางบ้านไหนดูซินี่ guest 666มาแล้วนี่ไงราคาที่ผมเดาถูกเป๊ะเลยว่า 1,666 ผมบอกพวกคุณแล้วมันน่าจะราคานี้แหละแล้วก็ veeronica ก็ราคา 750 นะครับโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปรอเล่นกันในเซิร์ฟปกติกันเลยดีกว่านะครับผมไป let's go เกมอัปเดตแล้วโว้ยดีใจจังเกมอัปเดตแล้วแต่จะเจอเซิร์ฟใหม่ไหมเนี่ยเซิร์ฟที่แบบมันเพิ่ง reset เนี่ยคือเกมเขาไม่ shutdown ให้ผมด้วยไงเฮ้ยแต่ว่าอันนี้เปลี่ยนแสดงว่าอัปเดตแล้วหรือเปล่าใช่อัปเดตแล้วอัปเดตแล้ว finally finally เกมอัปเดตแล้วคนดูเกมอัปเดตแล้วเกมอัปเดตแล้วโอเคเซิร์ฟปกติเล่นได้แล้วเซิร์ฟปกติเล่นได้แล้วไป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 แป๊บนึงผมเอา AFK ออกก่อนเอา AFK ออกก่อนนี่ไงเอา AFK ออกแล้วนะครับคนดูแล้วก็ซื้อ guest 666มาเล่นกันเลยดีกว่าเรียบร้อยนะครับทุกคนผมได้ guest 66มาแล้วนะครับผมโอ้โห เป็นไงในที่สุดเราก็ได้เล่นแล้วโอ้โหอัปเดตครั้งนี้โอ้โหแล้วจอโดเขาปรับใหม่ด้วยตื่นเต้นตื่นเต้นมากจะได้เล่น guest 66แล้วแล้วก็มี skin โอ้โหเฮ้ย skin เยอะด้วยเนี่ยมีโอเมก้าฟาวีด้วย เฮ้ยโอ้โหแล้วก็มี skin <laughs> skin ที่โคตรน่ากลัวโอ้โหน่ากลัวจัดอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรอรีวิว guest 66กันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็อันนี้คืออะไรเดี๋ยวเอ้ยเรากระโดดข้ามหน้าต่างอย่างนี้ได้ด้วยโคตรเท่อะแล้วก็เพื่อนแต่ละคนก็ยังยืน AFK อยู่หน้าล็อบบี้เขาน่าจะกำลังโหลดกันอยู่แล้วผมก็จะได้เล่น guest แล้วครับคนดูเพราะว่าผมนั้นดองค่ามาลิสมาแล้วอะ <laughs> ก่อนเกมอัปเดตผมดองค่ามาลิสไว้หมดแล้วไปงั้นก็เล่นกันเลยดีกว่า let's go มาแล้วครับคนดูผมได้เล่น guest เอ้าทำไมเป็นคนอื่นอะทำไมเป็นคนอื่นทุกคนครับนะขนาดนี้ที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่มีคนเล่น Forsaken อยู่1 ล้านคนครับคนดู Forsaken ตอนนี้มีคนเล่นถึงล้านคนแล้ว oh my god นี่มันสถิติใหม่ของโลกแห่ง Forsaken ว้าวโคตร so amazing นะส่วนตอนนี้veeronica กับ guest 66เขากำลังเล่นวิ่งไล่จับอยู่ก็ปล่อยเขาไปก่อนละกันนะฮะคนดูค่อนข้างที่จะ Amazing แล้วก็มีคนตายเพิ่มแล้วแย่แล้วเอ้าซวยผมเหลือเป็นคนสุดท้ายเฉยเลยคนดูโอ้แย่แล้วท่าทีไม่น่าดีขอปั่นไฟแป๊บนึงนะเพื่อนเราอยากเป็น guest 666มากเลยโอเคปั่นไฟเสร็จแล้วได้เวลาวิ่งหนี guest 666 first time แล้วครับคนดูเป็น first time เวอร์ชันที่เป็นเกมอัปเดตแล้วนะครับคนดูไหนดูซิตอนนี้เขาจะเอายังไงเหมือนเขาคำรามแล้วนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะสามารถตามหาผมเจอหรือไม่แล้วก็อันนี้จะเป็นสกุลเงินใหม่นะครับผมเป็นฟักทองดูเซกาชื่อสักกาดนะครับผมบอกเลยว่าชื่อโคตรเท่จะเป็นของอีเวนต์ฮาโลวีนนั่นเองนะคนดูผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้เดี๋ยวเราค่อยศึกษาไปด้วยกันละกันนะตอนนี้ผมขอที่จะหาวิธีเอาตัวรอดจาก guest 666ก่อนละกันแล้วเขาก็หาตัวผมไม่เจอคนดูเขาน่าจะงงอยู่ว่าผมนั้นอยู่ไหนก็ไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาเจอตัวผมแล้วผมก็เก็บดื้อๆเลยละกันนะเก็บต่อหน้าเขาเลยแล้วเขาก็ปล่อยคำรามใส่แต่ว่าตอนนี้ไม่โดนนะครับผมแล้วผมก็พยายามวิ่งหนีแล้วเขาก็ติดบ่อไปแล้วเขากลายเป็นหนึ่งเดียวกับบ่อน้ำมันไปแล้วอะคนดูแล้วตอนนี้ดิสโลเดตเอ้ยหูฟักทองโคตรเยอะแป๊บนึงผมไม่รู้ว่ามันดีแค่ไหนแต่ผมจะเก็บให้หมดเลยละกันแล้วตอนนี้เอาไงผมว่าเขากระโดดหาแน่นอนเรียบร้อยเอาซวยเขาพุ่งไม่โดนเขาพุ่งใส่ผมไม่โดนแล้วผมก็ผลักไปก่อนหนึ่งทีแล้วตอนนี้เอาไงเหมือนเขาจะตีผมแต่ว่าตีไม่โดนนะครับผมจะรอดไว้ช่วยด้วยเป็นกำลังใจให้ยูจิเกตคนนี้ทีผมกลัวแล้วแล้วเหมือนเราจะวิ่งหนีเอาตัวรอดจากตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเครอดจากตัว guest 666แล้วว่าโอ้โหบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้โคตรสยองอุ้ย ว้าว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 หน้าล็อบบี้หน้าล็อบบี้ตอนชนะโคตรสวยโคตรดีอ่ะดีมากดีมากแต่ว่าอันเนี้ยคือผมได้เป็นจริงๆแน่นอนคนดูรอบนี้ผมได้เล่น guest 666จริงๆและดูสิค่ามาลิสเราเยอะขนาดนี้ถ้ายังไม่เป็นผมก็ไม่รู้แล้วจะพูดยังไงเนี่ยคุณผู้ชมทางบ้าน Forsaken มันมีอีเวนต์ให้เราทำด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเท่อะแต่ว่าใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกผมขอแนะนำเลยร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่35 บาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่5 นาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์เราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับผมแล้วก็ใครที่บอกว่ามาจากช่อง MaX TNP ก็รับออก้าสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งไปเลยนะครับผมโอเคไปเริ่มเกมกันและผมก็ได้เล่นเป็น guest 666 first time แล้วครับคุณผู้ชมทางบ้าน first impression oh my god guest 666 POV มันสูงมากคนดูคือ POV โคตรกว้างแล้วต้องทำการกดกระโดดหรือว่ายังไงดีอ่ะผมลองกระโดดขึ้นเลยแล้วกันนะกระโดดขึ้นแล้วก็รูปโดดมาแล้วอ่ะดีจ้ามีใครอยู่บนนี้หรือเปล่าเหมือนจะไม่มีนะฮะคนดูงั้นเราลองกดบัตรลัดซิกดแล้วเป็นการสแกนหาจริงด้วยคนดูและตอนนี้ได้เวลาวิ่งล่าแล้วแล้วเขาก็กดบล็อกนะครับคนดูแต่ว่าเขาบล็อกผิดจังหวะอย่างนี้ผมก็ล่าเลยแล้วกันตอนนี้ก็นั่งเก็บหลอดเลือดแล้วก็โอ้โห POV มันคือมันโคตรใหญ่อะคนดูมันกว้างมากแล้วผมก็นั่งตีซ้ำแล้วก็ปล่อยขึ้นคำรามว้า คำรามใส่แล้วผมก็ตีมั่วไปหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้เอายังไงผมก็ตีอีกทีนะครับผมแล้วก็มีเอเลียสนี่จับกินพวกแกหมดเลยไอ้เหล่าโซไวโวแห่ง Forsaken จะไปไหนกันนี่ไงแล้วผมก็ตีซ้ำอีกทีโอเคผมใกล้ได้ท่าไม่ตายแล้วนะครับคนดูใกล้ได้ท่าไม่ตายแล้วแล้วผมก็วิ่งใส่แล้วก็จับขวนป้องแป้งป้องแป้งเนี่ยบอกเลยว่า damage แรงใช้ได้เลยครับผมแล้วตอนนี้เขาก็ติดสถานะเลือดออกเลยนะครับคนดูแล้วผมก็ปล่อยคลื่นใส่เรียบร้อยทำให้เขาติดสถานะมึนงงแล้วก็ไล่ล่าต่อเลยแกจะไปไหนแกจะไปไหนโดนผีหลอกวิญญาณหลอนไปซะเรียบร้อยเชือดได้แล้วนะครับหนึ่งคนไปแล้วแล้วตอนนี้เอาไงต่อเหมือนจะมีคนอีกคนหนึ่งอยู่นี่โอ้โห veeronica เต็มไปหมดเลยแกเป็น sur ตัวใหม่ใช่ไหมได้เลยมาพร้อมกันก็งี้แหละปล่อยคลื่นคำรามไปหนึ่งทีแล้วผมก็ตีซ้ำไปอีกทีหนึ่งแล้วก็หลบแบบดิจิตอลแล้วก็พุ่งใส่ว้าจับได้แล้วฟันควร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 ว้าตีแล้วก็คำรามใส่แล้วครับทุกคนมาได้เวลาใช้ ulti แล้วขออนุญาตถ้าไม่ตาย <laughs> เรียบร้อยได้เวลา run and hide อุ้ยอยู่ตรงนั้นเยอะกันจังเลยดิจับขวดเลยเรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งนะครับคนดูแล้วตอนนี้เอายังไงต่อพวกแกทำอะไรฉันไม่ได้แล้วเพราะว่าฉันโดน stun ไม่ได้ยังไงล่ะเนี่ยแล้วผมก็ปล่อยคลื่นใส่เรียบร้อยโดนไป10 damage นะครับผมแล้วก็ให้เขาติดสถานะตาบอดแล้วผมก็วิ่งเร็วขึ้นด้วยคนดูวิ่งเร็วไม่พอติดสถานะ strength ด้วยโอ้โหมี strength ด้วยคนดูแล้วก็เรียบร้อยครับเก็บไปอีกหนึ่งเชือดได้แล้วอ่ะ <laughs> โคตรดีแล้วผมก็ตีซ้ำไปเลยอ่ะเพื่อนบล็อกสินายบล็อกเลยเราไม่กลัวเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ขั้นเกี้ยวกาดอยู่ตอนนี้ผมอยู่โหมดคำรามแล้วไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะผมฆ่าทุกคนได้แบบไม่ต้องกลัวโดน stun นะเพราะนี่คือ guest 666ยังไงล่ะแล้วผมก็พุ่งตามนี่ไงจับฟันควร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 แล้วก็ตีซ้ำไปอีกทีเรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งนะครับคนดูโอ้โหเล่นตาเดียวเวล4เลยคนดูตอนนี้ผมเวล4แล้วนะครับผมนี่ไงนั่งตี veeronica เลยแล้วกันนะ veeronica จ๋าจะไปไหนจ้าแล้วก็พุ่งตามแล้วก็จับตีปองปองแปงปองแปงโอ้โหบอกเลยว่า guest 66ไม่จำเป็นต้องกระโดดก็โหดได้นะครับคนดูอันนี้คือผมแทบไม่ได้โดดเลยนะเนี่ยแล้วก็ปล่อยขึ้นอุ้ยขึ้น damage โคตรแรงอ่ะ30เลยเหรอนี่มันคือพลังอะไรกันครับเนี่ยแล้วผมก็จับตามพุ่งตามไปแต่ว่าเหมือนรอบนี้ผมจะพลาดนะครับผมแล้วก็โอ้โอเวลา run and hide ผมใกล้หมดดิดแล้วอย่างนี้ทำยังไงผมก็ทำได้แค่ทำใจแล้วก็ตอนนี้ก็ไล่ฆ่าเขาต่อแล้วกันนะแกจะหนีไปไหนจับได้แล้วนะครับทุกคนนี่เชือดไปอีกหนึ่งเหมือนการที่เราฆ่าได้หนึ่งคนจะทำให้เรานั้นสามารถ เพิ่มเวลาในการไอโหมด run and hide เราอยู่นานขึ้นนะครับคนดูแล้วผมก็ขออนุญาตกระโดดไล่ล่าเขาแล้วก็โอ้โหเกือบโดนแล้วนิดเดียวเองเฮ้ย veeronica จะหนีไปไหนจ้ามาให้ฉันไล่ล่าแกโดนซีเดียตีซ้ำเลยอ่ะเจอพลังแห่งตัวใหม่ไปหน่อยเป็นไงล่ะเพื่อนบอกเลยว่า guest 66เล่นมันกว่าที่ผมคิดอีกนะเนี่ยคนดูตอนแรกผมคิดว่ามันไม่น่าเล่นมันอ่ะแต่ว่าพอลองเล่นจริงแล้วรู้สึกมันมากคือแบบโคตรดีแล้วตอนนี้ก็ปล่อยคลื่นใส่ว้าเรียบร้อยโดนคำรามตาบอดไปซะแล้วก็จับได้แล้วครับคนดูข่วนทิ้งเลยเรียบร้อยเอ้ยมีเลือด drop ตามทางด้วยถ้าผมเก็บเลือดก็คืออ๋อเราก็จะสามารถเข้าสู่โหมดต่อไปได้โอเคเข้าใจแล้วงั้นขออนุญาตคำรามแกก่อนเลยละกันนะจะไปไหนเจ้า veeronica จังไปไหนน้อง TV Woman มานี่สิจับคุ้มได้แล้วควรควรควรเลยละกันนะ โอ้โห guest 66เล่นโคตรมันนะคนดูมันมันกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากขออนุญาตแปลงร่างเข้าสู่ Run and Hide ได้เวลาเล่นวิ่งไล่จับกันแล้วเพื่อจะหนีไปไหนจ้าปล่อยพลังคำรามเรียบร้อยเขาโดนแล้วผมก็พุ่งใส่จับไปเอาไม่โดนนะครับผมโอ้โห วืดไปไกลนิดนึงซวยแล้ว Run and Hide ผมใกล้หมดฤทธิ์แล้วแล้วตอนนี้ veeronica จะหนีไปไหนจ้าขออนุญาตตีก่อนละกันนะเพื่อนอย่าพึ่งนะจะหนีไปไหนมาสู้กันก่อนนะที veeronica จางจะหนีไปไหนจ้าโอเคตอนนี้รี stamina แป๊บนึงแล้วก็จับได้แล้วอ่ะ แกเป็นทีวีแล้วเกินฉันก็ไม่เมตตาแกหรอกนะเรียบร้อย Last man standing by noob นะครับคนดูเราเจอ noob ด้วยปล่อยคำรามไปแต่ว่าเหมือนมันจะนี่ไม่ได้ครับผมกระโดดเข้าหาเอาเฮ้ยโดดไม่โดนเฉยเลยแย่แล้วขอโทษครับคนดูผมกาจังหวะโดดไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่เพราะอันนี้เป็น first time ที่เล่นนะครับคนดูแต่ไม่เป็นไรได้เวลาไล่ล่า noob แล้ว noob แกจะไปไหนฉันจะฆ่าแก แกกล้าดียังไงมาทรยศฉันแกกล้าดียังไงทิ้งให้ฉันถูกอยู่อย่างโดดเดี่ยวฉันจะฆ่าแกเจ้า noob เตรียมตัวรับผลลัพธ์ที่แกทำได้เลยจะหนีไปไหนจ้าตอนนี้ Last man standing noob กับguest 666ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับคนดูแต่รู้สึกว่าเพลงดนตรีมันเปลี่ยนหมดเลยหรือเปล่าเพราะผมรู้สึกไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่ผมว่าใช่แล้วก็ตอนนี้จับได้แล้วนะครับคนดูทำการข่วนไปเลยละกันนะเรียบร้อยติดสถานะเลือดออก noob แกนะแกคิดว่าจะหนีรอดจริงๆงั้นเหรอนี่ไงปล่อยคลื่นใส่นะครับคนดูทำให้เขาติดสถานะมึนงงและตอนนี้ใกล้ถึงตัวแล้วเตรียมตัวตายได้เลย noob แกนะทำไว้แสบมากเราเคยเป็นเพื่อนรักกันดีๆแท้ๆแกกล้าดียังไงมาทรยศฉันอย่างนี้ตายซะเถอะเรียบร้อยจับได้แล้วควรเรียบร้อย GG well played ครับคนดูโอ้โหเล่นครั้งเดียวเลเวล8แล้วบอกเลยว่า First Impression ได้เล่น guest 666คือโคตรสนุกโคตรมันโคตรดีโคตรโกงและเก่งกว่าที่ผมคิดไว้อีกคนดูตอนแรกคิดว่ามันจะแบบอาจจะไม่ได้สนุกขนาดนั้นแต่พอลองเล่นเองแล้วสนุกมากๆเพราะฉะนั้นใครที่อยากลองเล่นตามก็ไปลองเล่นกันได้นะครับคนดูบอกเลยว่าตัวใหม่ Forsaken นั้นดีจริงโคตรโหดเฮ้ยคุณผู้ชมทางบ้านความรู้ใหม่เมื่อกี้ผมเล่นกับคุณลีโอมานะครับผมแล้วเขากระโดดไล่เขากระโดดค้างแล้วก็พุ่งใส่ผมผมโดนครั้งเดียว one shot อะคนดูจากตอนแรกผมเลือด79อะทำได้ไงไม่รู้ว่าโคตรแรง และแล้วผมก็มาและได้เวลาเป็น killer รอบ 2 แล้วอ่ะโอเค guest 666ปรากฏตัวแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองดูนะว่าสิ่งที่คุณลีโอเขาพูดว่ามันจริงไหมอะที่แบบกดค้างแล้ว damage เราจะโคตรแรงอ่ะเดี๋ยวรอดูกันนะครับผมส่วนตอนนี้ไหนแต่ละคนอยู่ไหนอะโอ้เจอแล้วหมาแดงปรากฏตัวแล้วขออนุญาตปล่อยพลังคลื่นคำรามเลยละกันนะจะดีไปไหนผมจำไม่ได้วันดีจ้าจะดีไปไหนจ้าฉันจะฆ่าแกให้หมดเลยอ่ะ <laughs> อึบตีไปหนึ่งทีเลยละกันนะมาให้ guest 666ผู้นี้ไล่ฆ่านายหน่อยสิจะไปไหนเอ่ย veeronica จังเป็น killer ตัวใหม่เป็น survivor ตัวใหม่ใช่ไหมโอเคของผมก็พุ่งเลยแล้วกันจับได้แล้วข่วนเรียบร้อยโอ้โหบอกเลยว่าท่านี้เก็บหลอดเลือดได้ดีมากคนดูตอนนี้ได้มา50แล้วนะครับผมแล้วก็ทำการปล่อยคลื่นใส่เลยแล้วกันทำให้เขาสับสนแล้วผมก็ตีซ้ำไปอีกทีอ่ะแล้วก็เอาไงดีช็อตนี้จับได้แล้วนะครับผมเนี่ยเฮ้นี่ไงเป็น TV Woman เหรอ TV Woman ก็ไม่รอดคณามือจาก guest 666หรอกนะนี่ไงผมก็ตีมั่วเลยโอ้โห ตีได้หลายคนด้วยนี่แหละคือสิ่งที่ผมโคตรชอบเลยแล้วก็ปล่อยขึ้นไปหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็ทำการจับทุ่มเลยแล้วกันจองแจงจองแจงเรียบร้อยเข้าสู่โหมด Blood Hunt แล้วว่าขออนุญาตแปลงร่าง run and hide เรียบร้อยร่างเอาจริงมาแล้วนะครับผมได้เวลาพุ่งแล้วแล้วก็ทำการไล่ล่าเลยแล้วกันแล้วผมก็โดดขึ้นข้างบนเอามันไม่โดนใครเลย ไม่โดนไม่เป็นไรเอาเป็นว่าผมตามคนนี้เลยแล้วกันนะ จะไปไหนจ้า TV Woman จางมานี่สิปล่อยคลื่นใส่เลยแล้วกันแล้วก็ขออนุญาตตีซ้ำสักทีอ่ะโอ้โอเวลาจะหมดแล้วสงสัยผมต้องรีบแล้วสิโอเคจับได้แล้วเวลากลับมา reset แล้วนะครับผมอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าโอเค มีคนอยู่ตรงนี้งั้นก็ทำการพุ่งชาร์จใส่แล้วก็พุ่งไปเลยโอ้โหพุ่งเร็วมาก ยิ่งชาร์จยิ่งพุ่งเร็วนะครับคนดูแต่ว่ายิ่งพุ่งยิ่งชาร์จนานเหมือนจะยิ่งแรงขึ้นด้วยนะครับผมน่าจะใช่นะแล้วตอนนี้เอาไงไล่ไล่ไล่เลยแล้วกันนะโอ้โหในร่างบท Blood Hunt คือโคตรแรงอาเสียใจด้วย เสียใจด้วยฉันนะอยู่ในร่าง Blood Hunt นะโดน stun ไปก็ไม่มีผลอะไรโอ้โห guest 66เวอร์ชันล่างนี้คือโคตร OP อะคุณดู guest 666อยู่ในร่าง Blood Hunt คือโคตรโกงอะดีอะได้เวลาวิ่งหนีและซ่อนแอบแล้วไงล่ะจับเชือดเลยละกันเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งคนนะครับผมแล้วก็เหมือนจะมีอีก 2 คน 3 คนอยู่ตรงนู้นกันนะครับผมได้เวลาพุ่งใส่แล้วอึบพุ่งใส่อึบชาร์จไปเอ้าไม่โดนนี่หว่าผมไม่เห็นกำแพงคนดูคือ map มันมืดมากแต่ไม่เป็นไรเอาปล่อยคลื่นไปเลยละกันเรียบร้อย อย่างน้อยเขาก็โดนพลังคลื่นของผมแล้วจะหนีไปไหนจ้า veeronica จังเอ้ยฉันมาหาแกแล้วนะแกจะหนีไปไหนอะขออนุญาตตีสักทีละกันนะโอเคตีโดนแล้วนะครับและตอนนี้เหมือนเขาจะใช้สเก็ตบอร์ดแล้วไงผมไม่กลัวผมก็จะตีต่อไปละกันนะฮัลโหลถ้าคิดว่าหนีได้ไกลก็เอาเลยสิฉันมาแล้วว่าหมาแดงจะไล่ฆ่าตอนนี้หมาแดงอาละวาดแล้วก็ปล่อยคลื่นใส่เอาปล่อยไม่โดนได้ไงวะเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันแล้วตอนนี้ทำการพุ่งชาร์จใส่แล้วก็พุ่งเลยแล้วกันจับได้แล้วจองแจงจองแจงเอาเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งรู้สึกว่ายิ่งพุ่งชาร์จนานเหมือนจะ damage ยิ่งแรงขึ้นนะครับคนดูเพราะตอนผมพุ่งปกติ damage มัน 26 ใช่ไหมแต่เมื่อกี้ผมพุ่งชาร์จนานนิดนึงก็ damage แบบ 32 กันเลยอ่ะคนดูบอกเลยว่าแรงมาก ยิ่งชาร์จนานเหมือนจะยิ่งแรงจริงนะครับคุณผู้ชมทางบ้านเพราะก่อนหน้านี้คุณลีโอแบบเขาพุ่งชาร์จใส่ผม damage 80แบบมันแรงมากจนผม one shot อะคือแรงสุดๆเลยเอาแล้วสวัสดีครับคุณลีโอจะหนีไปไหนมาทีคุณทำผมไว้แสบมากผมขออนุญาตเอาคืนเลยละกันนี่ไงพุ่งใส่แล้วก็ข่วนเลยละกันข่วนข่วนข่วนนะฮ่าฮ่าฮ่าแล้วคุณลีโอเขาไปไหนแล้วโอเขาอยู่นี่นี่เองจะหนีไปไหนฮะ TV Woman TV Woman จังจะคิดจะสู้กับหมาแดงเหรอนี่ไงปล่อยคลื่นใส่แล้วก็โดนตีตีซ้ำไปเลยละกันนะเลือดเหลือแค่12แล้วใช่ไหมคุณลีโองั้นก็ลาก่อนครับ say goodbye ผมเชื่อได้แล้วโอเคเรียบร้อยเข้าสู่ช่วง last man standing กับ noob อีกแล้วกันเหรอเออบังเอิญเจอกันอีกแล้วอ่ะเอ้ย noob ฉันคิดถึงเรื่องเวลาวันวันวานมากเลยโอเคผมคำหน้าเออพุ่งขึ้นไปข้างบนเลยละกันแล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนวะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยู่ไหนแต่ว่าอ้อผมเจอตัวแล้วอ่ะเฮ้เฮ้ทำการปล่อยคลื่นใส่เลยเหมือนจะปล่อยไม่ถึงนะคนดูวงเล็กเกินไม่เป็นไรงั้นผมก็ไล่ล่า noob เลยละกันนะไอ้ noob แกจะหนีไปไหนฉันจะฆ่าแกเองถ้าคิดว่าหนีรอดก็เอาเลยเพื่อน ถ้าคิดว่ารอดก็เอาเลยเอ้ยตอนนี้ Blood Hunt ผมปลดล็อกแล้วคนดู Blood Hunt ปลดล็อกแล้วอ่ะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ noob ฉันน่ะรักเกลียดแกที่สุดเลยแกกล้าดียังไงมาทรยศฉันเหยียบเหยียบกระทืบเชือดทิ้งเลยโอ้โห ตอนฆ่า noob มีแอนิเมชันพิเศษด้วยคนดูก็คือเป็นการกระทืบและฉีกกระชากไส้ออกทิ้งนะครับผม บอกเลยว่าโคตรเท่ อย่างเท่อะ guest 666ดีมากคนดูดีจริงต้องไปลองเล่นนะครับผม เป็นตัวที่เล่นโคตรมันโคตรสนุกอะบอกเลยว่าโคตรดี well played เลย